ท อันนี้ อันนี้รวมของบอสเด้อค่ะรวมของบอสล้านหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่อยากมานะครับเว้ามาจามากระจายนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับผมก็คือ ยอดมาลัยนะครับที่แท้จริง นะครับจากปากแม่หน่อยนะครับคือครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะกะเมื่อวานนะครับเพิ่นก็ได้นับ นะครับนับเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งพ่อเอกนะครับก็ได้ปล่อยคลิปนี้นะครับทางช่อง YouTube นะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับปล่อยออกมาสองคลิปนะครับก็คือเป็นคลิปในส่วนของ อ่าตอนนับเงินนะครับแล้วก็พ่อเอกแล้วก็ปล่อยมาให้เบิ่งอ่านะครับตอนนับเงินแล้วก็ร่วมไป ถึงตอนสรุปยอด นะครับตอนถึงถึงตอนสรุปยอด นะครับ กะ จำนวน เงินเท่าใดนั้นนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่าน อ่าว่าเป็นสองนี่ว่ะพี่น้องสามคลิปนะครับสามคลิปสี่สิบนาทีเราปล่อยไล่กันเลยนะครับก่อนเพลงสิออกซึ่งผมผมก็เฮ็ดคลิปนี้ก่อนสิปล่อยเพลงคือก่อนเก้าโมงเช้านะครับเพื่อที่จะไปดันเพลงอีหลาต่อนะครับผมอ่าแล้วที่นี่คลิปที่ผมเฮ็ดเนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปอัปเดตยอดวิวในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับซึ่งสิบ่เป็นการไลฟ์นะครับถ้าไลฟ์นะครับมันจะเป็นดึง ดึงอัลกอริทึมมาเต็มๆนะครับแต่ถ้าเราทำคลิปเนี่ยมันก็ยังดูดูคลิปเราปุ๊บเนี่ยให้เขาเรียกว่าให้มันพักอัลกอริทึมนะครับแล้วก็กลับไปฟังเพลงนะครับให้มันพักนะครับถ้าเรายิงยาวๆเนี่ยถ้าเราดูยาวๆเนี่ยมันจะตัดมันจะตัดครับอ่ามันจะมันจะจับนะครับตัวนั้นนะฮะ อ่ะมาถึงประเด็นสำคัญนะครับแม่หน่อยแล้วกะปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่าบ้านเห็นไหมอุ๋งอิ๋งทำได้แล้วจ่ายค่าบ้านงวดสุดท้าย ผมผมเบิ่งที่ไหนพี่น้องเอาผมไม่ได้พอเห็นเห็นบ่ผมขนลุกเนี่ยเป็นคือกันครับบ่เป็นคือกันครับผมบ่ มันมันปลื้มเนาะพี่น้องเนาะ เออมันปลื้มไหม ในตอนเนี้ยหูบ่ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันแวบเข้ามาในหัวผมนะครับ ผมไม่อยากเว้า บางสิ่งมันเป็นเรื่องที่เขาบ่อยากให้มันเกิดแต่บางสิ่งที่มันเป็นเรื่องดีๆผมสิขอว่าเรื่องที่ดีนะครับตอนนี้ผมเห็นในหัวผมพี่น้องจำคำผมบอกไว้เด้อนะครับผมเห็นในหัวน้องไอ้ในหัวผมเนี่ยผมว่า น้องอุ๋งอิ๋ง สีมีบ้านผมว่าเป็นคฤหาสน์หมู่เจ้าถ้าเบิง ย้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับถ้าเบิงเด้อผมเว้าไว้มือเนี่ยคือวันที่สิบเก้ามือที่ปล่อยเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนี่ ถ้าเบิงพี่น้องกำแพงสูงสีขาวนี่คือเห็นเขามาในหัวผมเด้ บ่ฮู้ว่า สิมือใดคือกัน บ่ฮู้ว่าสิเป็นมือใดถ้าเบิง มันแวบเข้ามาในหัวผมเมื่อตอนที่ผมเบิ่งคลิปพ่อเอกเว้า นะครับ จ่ายค่าบ้านงวดสุดท้าย สุดบ่ครับพี่น้อง มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาถึงหกเดือน อีหล่าเฮาเฮ็ดได้ย้อนกำลังแรงเชียร์แรงใจย้อนความสามารถย้อนผู้เพิ่นพาย่าง บอสโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีบ่ครับ ยินดีกับความสำเร็จก้าวนี้บ่ครับ ไม่อันนี้คือแค่หนึ่งก้าวของน้องอุ๋งอิ๋งครับ น้องยังไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าน้องอยู่บนพื้นฐานที่เข้ามายังไง หนูต้องเป็นแบบนั้นคือบอสโจบอก ยังไงหนูก็คือลูกของพ่อโจแม่นุชเหมือนกัน อืมโอ้ยก็เลยบ่ได้เข้าประเด็นเฮามัน มันปลื้มไหมกันพ่อเฮาเว้าเรื่องนี้เฮามันก็ปลื้มเนาะนะครับผมก็อาจสิบ่ได้ให้อิหยังหลายซ้ำ อ่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับแต่ว่าก็ให้ด้วยใจบางคนนะครับเพิ่นก็ เบิ่งคลิป นะครับช่องพ่อเอกนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจคือกันมันก็เป็น ซอยแบ่งเบาภาระ มันก็โยงไปหากันนะครับ ซอยให้น้องประสบผลสำเร็จค่าบ้านค่ารถค่าซ่อมค่านั่นค่านี่จิปาถะหลายๆอย่าง ซอยกันครับ ไม่มีทางที่จะเป็นเลขหนึ่งได้ถ้าคุณไม่ผ่านเลขศูนย์ไม่มีทางที่จะเป็นเลขสองได้ถ้าคุณไม่ผ่านเลขหนึ่ง อืมนี่แหละครับ มันก็ต้องด้วยองค์ประกอบของหลายๆอย่าง องค์ประกอบของเลขหนึ่งถึงจะเป็นเลขสอง อืม คือรถนี่ต้องมีล้อใช่ไหมครับ ต้องมีเครื่องยนต์มีอะไรอย่างถึงจะขับเคลื่อนไปได้นะครับฉะนั้น พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบอนี่คือความหักความแพง นะครับจะบ่ต้องไปบอกถึงมาไล่ทงมาไล่ทิพย์ถ้าจะว่ามาไล่ทิพย์จะเอามาไล่ไปมาให้เขาเบิ้งก็สิไปใส่หนีธกสว่าเพิ่นสิเอาบอมาไล่ทิพย์บอ เออเอออ่านะครับ ยอดที่แท้จริง เดี๋ยวไปฟัง คลิปสั้นๆของ แม่หน่อยครับ
สองล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบบาท อันนี้ อันนี้รวมของบอสเด้อค่ะรวมของบอสล้านหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
อ่า เป็นยังไงครับพี่น้อง นี่คือจากปากแม่หน่อยนะครับ ยอดเท่าไหร่นั่น ผมสิบ่ว่าผมจะบ่ผมจะบ่เว้านะครับให้พี่น้องนะครับไปเบิ่งกับทางช่องอัน พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับแล้วก็สิแจกแจงว่าบ้านฮักนั่นเท่าใด อ่าบ้านฮักนี่เท่าใด มีอ่าผู้นำแต่ละบ้านฮักเนี่ยเพิ่นพาเพิ่นซอยนะครับผลักดันกัน ให้ได้ส่ำใดยังไม่หน่อยเราขอบคุณมาเบิดนะครับร่วมกับยอดไอ้ร่วมกับยอดที่บอสเพิ่นให้เท่านี้บ้านฮักหลังนี้เท่านี้บ้านนั้นเท่านี้แล้วก็เงินที่อยู่ในส่วนของบัญชีแม่หน่อยก็มี นะครับ เลาแจกแจงเบิดครับ ละเอียดยิบผมว่าเป็นคณะกรรมการวัด อืม ผมว่าเป็นคณะกรรมการวัด ที่จริงนะครับ อ่ะ เอาว่าตรงๆ ผมกะบ่ได้อยู่ในวงการ เอฟ ซี เพราะว่าผมบ่เคยเป็น เอฟ ซี ไผ ในเรื่องของศิลปิน ผมเป็น เอฟ ซี แต่บอสโจ อืม ในการที่เราเฮ็ดผลงาน เฮ็ดคอนเทนต์กับยายแหลม อ่า ในการพัฒนาองค์กร ผมเป็น เอฟ ซี แค่นั้น ผมเป็น เอฟ ซี ศิลปินก็คือน้องอุ๋งอิ๋งคนแรกนะครับ อืม เราบัดที่นี่ ผมก็บ่ฮู้นะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่า การที่เพิ่นได้มาลัยมาแนวนี้ เพิ่นได้ทิปได้มาลัยนั่นแหละเนาะ บ่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือหน้าเวทีเนี่ย มีศิลปินผู้ใดบ่ที่เพิ่นมานั่งแจกแจง ผมถามครับ อันนี้ผมบ่ฮู้เด้ นี่คือกรณีที่ถามนี่คือไม่รู้นะครับ ถ้ารู้ผมจะไม่ถามนะครับ ถ้ารู้แล้วมาถามนะเขาเรียกว่าลองภูมินะครับ ผมว่าเป็นคนแนวนั้นนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับ คือผมเป็นน้องใหม่ในองค์กร เอฟ ซี เป็นน้องใหม่ในคำว่า เอฟ ซี บ่มีน้องอุ๋งอิ๋งผมก็คือสิบ่ได้เป็น เอฟ ซี ศิลปิน ผมคือสิเป็นแต่ เอฟ ซี บอสโจแค่นั้นน่ะ อืม มีบ่ มีบ่ครับ ที่เขาจะเอาเอามาไล่มานับแล้วก็มาแจกแจงแบบนี้ มีบ่ อืม ฉะนั้นครับพี่น้อง ให้ปลื้มใจดีกว่านะครับ ถ้ายอดบัญชีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาไล่ออนไลน์ต่างๆ ถูกโอนเข้าไปที่ชื่อบัญชีแม่หน่อย นั่นก็คือถึงครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้อยู่คนเดียวเด้ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่กับครอบครัวอยู่กับครอบครัว ครอบครัวในการทำงานก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครอบครัวที่น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ศรีสะเกษเนี่ยบ้านหนองคูนี่ก็คือมีมีพ่อมีแม่ นั่นน่ะคือครอบครัวไหมน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ยืนอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ถ้าโอนเข้าไปปุ๊บเป็นชื่อแม่หน่อย จบครับ จบนะครับสำหรับผมผมคิดแนวนี้นะครับก็คือว่าล่ะ พี่น้องก็คิดบ่คือกันนะครับ บางคนก็คิดบ่คือกันก็บ่เป็นหยังนะครับก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าตามผมตามที่ผมได้อ่านคอมเมนต์บ่มีผู้ใดติดใจเรื่องนี้เด้เออคือไปฮอดอีหล่าแล้ว ไปฮอดแม่หน่อยแล้ว มันคือจบไหมจิตใจหมู่เจ้าประเสริฐอีหลีอืมเขาก็คิดคือหมู่เจ้านี่แหละ คิดคือกันครับ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี่ผมเฮ็ดคลิปนี้ประมาณแปดโมงครับบ่ได้เฮ็ดคลิปหลังปล่อยเพลงเด้ ถ้าหลังปล่อยเพลงที่เป็นถ้าเป็นคลิปที่ผมเฮ็ดก็คือสิเป็นคลิปที่ อัปเดตยอดวิวก็แสดงความดีใจ มันก็อาจจะมีชั่วโมงหนึ่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ถ้าเป็นสถิติที่น่าสนใจเช่นปุ๊บขึ้นมาชั่วโมงแรกแสนวิวสองแสนวิวอย่างเงี้ย นั่นมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นครับ อย่าลืมครับ นางฟ้าหน้าฮ้านครับ สามโมงเช้าศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์นวันที่สิบเก้าก็คือมื้อนี้ มื้อนี้ นะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเขาไปคอมเมนต์ในเชิงบวก นะครับ ชมเชียร์แชร์ พร้อมกันทั่วโลก ไปกันพี่น้องไป